นี่โทรศัพท์สามเครื่อง กำลังจะเอามาแลกวันนี้ ยุคโควิดค่ะ เอาตัวรอด นี่มีสามเครื่อง สองเครื่องนี้ใช้ได้หมด มีแค่เครื่องแดงนี่แหละของหลานทำหล่น
ครับ
เอาอะไรให้แลกอ่ะ
เอาเอาไข่ที่จะเอา
นี่
นะที่จะเอา
ได้สามอย่างใช่ไหม เครื่องละอย่างใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
อุ้ยได้ไข่อย่างเดียวฟองเดียวเหรอ ไอ้ถาดเดียวเหรอ ตั้งสามเครื่อง ถ้างั้นก็แลกทีละเครื่องดิ
ที่ได้
เออ
ที่ได้เครื่องจะได้
เนี่ยมันได้ใช้ได้อยู่ไอ้นี่น่ะไม่ได้ชาร์จแบตสองเครื่องน่ะยังใช้ได้อยู่ แต่เครื่องนี้น่ะ
เนี่ย
มันแตกมันใช้ไม่ได้ เออแต่สองเครื่องนี่ใช้ได้ชาร์จได้เข้าได้
มันก็จะเป็น แผงหนึ่งกับสิบลูก มันจะได้อย่างนั้นครับ
ได้ได้ฟุตบอลด้วยได้ไหมแผงหนึ่งแล้วก็เอาของฟุตบอล เนี่ย
เออบอลบอลเล็กได้ครับได้
นี่เนี่ยบอลเนี่ย
ครับ
โอเค
อ่า
เอาบอลมาสี่ ไม่บอลใหญ่นี่ไหมบอลเนี่ย
ฮะ
นี่ตัวนี้บอลนี้ใช่ไหม
ครับ
เออ นี่ไม่ต้องใส่ถุงหรอกพี่ ไอ้มีแผงอยู่เดี๋ยวเอาแผงเข้ามาเปลี่ยนเลย
แผงแผงดำเรามีอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ยุคโควิดค่ะ ขายโทรศัพท์เลยค่ะแลกไข่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยกับพี่เขา
<laughs> เห็นไหม
อุ้ยเนาะพี่เนาะทำได้ดีไหมนี่ บ้านอยู่ไหนไหนแถวนี้เหรอ
อืม ครับผมเช่าบ้านอยู่สกลนี่แหละ
โอ้นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเอาเครื่องมาแลกไข่ เห็นไหมคะ
เอาสีอะไรครับ
สามเครื่องเห็นไหมแลกไข่เลย เขียวค่ะ เอาเขียวค่ะ เนี่ยได้เขียว ได้ไข่แผงหนึ่งสามเครื่อง พี่เขาเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาเอาอันนี้มาให้นะคะนี่แผงมาให้เลยค่ะ
ทิ้งนี้ ครับ ครับ
นี่โทรศัพท์สามเครื่องนะคะ โทรศัพท์สามเครื่อง ได้บอลให้หลานลูกนึง แล้วก็ไว้ไข่ อ่า ยุคนี้ ยุคโควิดค่ะ อะไรก็ต้องแลกละค่ะ ช่วงนี้ อืม มีอะไรก็ต้องแลกละ สมัยก่อนมีขวดมีกระดูกวัวกระดูกควาย แลกไข่จิ้งจกวิ่งแหละแลกไข่จิ้งจกได้เล็กๆอ่ะอุ้ยได้กระดูกวัวกระดูกควายอย่างเงี้ยเนาะ เออ ตอนนี้ได้เอาโทรศัพท์แล้วค่ะมาแลก โทรศัพท์ไม่ได้ใช้แล้วล่ะค่ะ มันเสียแล้ว เนี่ยค่ะ ได้ของใช้แล้วค่ะ ได้ไข่ไว้ต้มกิน อ่า สี่ห้าวัน แล้วก็บอลไว้ให้หลานเล่น ฝนเหมือนจะตกนะคะพี่น้องเอ้ยนะ เปียงปังเปียงปังตกหน่อยเถินนะคะ ตกหน่อยเถิน ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปต้มไข่กินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ